คนที่มีเทโลเมียร์ที่สั้นลงได้เร็วเนี่ยมีความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆมากมายนะคะยิ่งเราอายุมากขึ้นนะคะเทโลเมียร์นี่ก็ยิ่งสั้นลงเร็วขึ้นเรื่อยๆค่ะโดยความสั้นลงเร็วหรือช้านะคะขึ้นกับอัตราการใช้ชีวิตของแต่ละคนคนที่มีการสูบบุหรี่เนี่ยวันละหนึ่งแพ็คนะคะติดต่อกันเลย สี่สิบ ปีนะคะทำให้เทโลเมียร์นะคะสั้นลงได้ถึง เจ็ดจุดสี่ ปีค่ะภาวะอ้วนเนี่ยค่ะทำให้เทโลเมียร์เราสั้นไปกว่านั้นอีกคือสั้นลงถึง แปดจุดแปด ปีค่ะเทโลเมียร์นะคะไม่ใช่ว่าจะแค่สั้นลงได้อย่างเดียวนะคะยังมีวิธีในการทำให้เจ้าเทโลเมียร์เนี่ยยาวเพิ่มขึ้นได้ค่ะ เทโลเมียร์นะคะก็คือเส้นความยาวชีวิตค่ะจริงๆช่วงนี้นะคะมีคนพูดถึงเทโลเมียร์กันเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะคะมีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งค่ะได้รับรางวัลโนเบลจากการค้นพบว่าเทโลเมียร์นะคะเป็นส่วนที่ป้องกันโครโมโซมของเราไม่ให้โดนทำลายค่ะโดยโครโมโซมนะคะประกอบไปด้วย ดี เอ็น เอ หรือว่าสารพันธุกรรมในร่างกายเราค่ะทุกคนนะคะจะมีโครโมโซมเท่ากันนะคะคือที่ ยี่สิบสาม คู่โครโมโซมเนี่ยจะมีลักษณะเป็นตัว X แบบนี้นะคะคล้ายปาท่องโก๋เลยแล้วเจ้าเทโลเมียร์นะคะจะเป็นเหมือนกับหมวกที่หุ้มกับปลายโครโมโซมของเราเพื่อไม่ให้โครโมโซมของเราโดนทำลายระหว่างที่เซลล์มีการแบ่งตัวนั่นเอง แล้วก็ keyword สำคัญเลยนะคะก็คือว่ายิ่งเราอายุมากขึ้นนะคะเทโลเมียร์นี่ก็ยิ่งสั้นลงเร็วขึ้นเรื่อยๆค่ะโดยความสั้นลงเร็วหรือช้านะคะขึ้นกับอัตราการใช้ชีวิตของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์หรือว่าอาหารที่ทานนะคะเคยเห็นบางคนไหมคะที่เขาเอ๊ะดูหน้าเด็กกว่าอายุจริงค่ะทั้งนี้นะคะอายุจริงหรือว่าอายุตามปีเกิดเนี่ยเรียกว่า chronological age ค่ะอายุส่วนนี้นะคะไม่สามารถบอกความเสื่อมชราภายในร่างกายเราได้เลยค่ะในทางตรงกันข้ามนะคะ biological age หรือว่าอายุทางชีวภาพเนี่ยเป็นตัวที่สามารถบ่งบอกความเสื่อมของร่างกายเราได้ค่ะดังนั้นนะคะในคนไข้บางคนที่มีการดูแลร่างกายตัวเองดีมีไลฟ์สไตล์ที่ดีค่ะก็สามารถมีอายุทางชีวภาพที่เด็กกว่าอายุจริงได้ค่ะ ตอนแรกเกิดเลยนะคะพวกเราทุกคนเนี่ยมีเทโลเมียร์ที่เท่ากันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น base pair ค่ะคำว่า base pair นะคะก็คือจำนวนคู่กรดอะมิโนที่พันตัวกันเป็นโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นะคะทั้งนี้นะคะทุกวันที่เรามีการใช้ชีวิตเซลล์เรามีการแบ่งตัวมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะจำนวนเทโลเมียร์เนี่ยก็สั้นลงเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะมีงานวิจัยนะคะที่ค้นพบว่าคนที่มีเทโลเมียร์ที่สั้นลงได้เร็วเนี่ยมีความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคความดันค่ะความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งเพิ่มมากขึ้นหรือว่าโรคกระดูกพรุนนะคะดังนั้นนะคะก็จะมีปัจจัยเสี่ยงค่ะที่ทำให้เทโลเมียร์เนี่ยสั้นลงได้เร็วขึ้นที่เราต้องคอยเฝ้าระวังกันนะคะตั้งแต่เรื่องของการสูบบุหรี่ภาวะอ้วนภาวะน้ำหนักเกินการทานอาหารที่ไม่ดีต่อร่างกายค่ะแล้วก็เรื่องของความเครียดค่ะมีงานวิจัยที่น่าสนใจนะคะเขามีการเก็บข้อมูลว่าคนที่มีการสูบบุหรี่เนี่ยวันละหนึ่งแพ็คนะคะติดต่อกันเลย สี่สิบ ปีนะคะทำให้เทโลเมียร์นะคะสั้นลงได้ถึง เจ็ จ็ดจุดสี่ ปีค่ะ แต่ที่น่าสนใจนะคะ คือภาวะอ้วนเนี่ยค่ะทำให้เทโลเมียร์เราสั้นไปกว่านั้นอีกคือสั้นลงถึง แปดจุดแปด ปีค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ เรื่องของความเครียดเนี่ยค่ะ ก็ทำให้เทโลเมียร์สั้นได้ถึง สิบ ปีเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ คนที่ทำงานเราต้องเจอมลภาวะฝุ่นพิษต่างๆนะคะ เช่นคนที่ทำงานบนท้องถนนเนี่ยค่ะ ก็มีเทโลเมียร์ที่สั้นกว่าคนทั่วไปค่ะ ปัจจุบันนะคะมีเทคโนโลยีที่สามารถตรวจความยาวของเทโลเมียร์ได้แล้วนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายเรามีเทโลเมียร์ความยาวอยู่กี่ base pair ค่ะ ซึ่งสามารถคำนวณออกมานะคะ ได้เป็นอายุชีวภาพหรือว่า biological age ได้ค่ะ โดยการตรวจนะคะสะดวกมากเลยค่ะ เพียงแค่ตรวจเลือดเท่านั้นเองนะคะ และผลที่ออกมาเนี่ยถ้าเกิดเราทราบว่าณปัจจุบันนะคะ เรามีอายุชีวภาพที่เท่าไหร่เนี่ยก็ช่วยในการวางแผนในการปรับสมดุลการใช้ชีวิตเพื่อเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ของเราได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็มีปัจจัยอื่นๆได้ที่สามารถมากระทบกับผลของเทโลเมียร์นะคะ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยค่ะเราวัดเทโลเมียร์จากส่วนของเม็ดเลือดขาวนะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดเป็นช่วงที่เรามีอาการไม่สบายเป็นไข้ปวดเมื่อยเนื้อตัวเนี่ยผลก็อาจจะคลาดเคลื่อนขึ้นได้ค่ะ เทโลเมียร์นะคะไม่ใช่ว่าจะแค่สั้นลงได้อย่างเดียวนะคะ ยังมีวิธีในการทำให้เจ้าเทโลเมียร์เนี่ยยาวเพิ่มขึ้นได้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของอาหารที่เราทานกันค่ะ โดยให้เลี่ยงนะคะ อาหารที่มีการอักเสบ ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่มีน้ำตาลสูง หรือว่าอาหารแปรรูปต่างๆนะคะ แนะนำนะคะให้ทานเป็นกลุ่มผักผลไม้อาหารที่มีกากใยไฟเบอร์นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงของปิ้งย่างทอดนะคะ เน้นทานของต้มนึ่ง แล้วก็ทานไขมันดีอย่างเช่นจากอะโวคาโดค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะคือเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ กลุ่ม cardio ไม่ว่าจะเป็นการเดินเร็ว การวิ่ง หรือว่าการว่ายน้ำนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการจัดการกับความเครียด การจัดการกับอารมณ์เชิงลบ การมองโลกแง่บวก การทำโยคะ หรือว่าการนั่งสมาธิค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ เรื่องปัจจัยเสี่ยงอย่างเช่นเรื่องของการลดละเลิกบุหรี่ค่ะ